ค่ะ ในอันดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการในฐานะท่านเองก็ส่งเสริมนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อที่จะมาเล่าถึงความเชื่อมโยงนะคะระหว่างโครงการสานพลังประชารัฐด้านการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็นโยบายของกระทรวงค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียน คุณอภิชาติ โตดิลกเวชนะครับท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน นะครับคุณถาปณะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัท ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับดร.กันทิมา กุญชรอยุธยานะครับท่านผู้ช่วยบริหารงาน นะครับประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation นะครับ ท่าน อธิการบดีท่านรองอธิการบดีท่านคณบดีนะครับจาก สถาบันอุดมศึกษานะครับ ท่านผู้บริหารบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ท่านผู้บริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสในวันนี้นะครับที่จะมาเป็นจะเรียกว่ามาเป็นสักขีพยานนะครับใน พิธีลงนามอันนี้เป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงนะครับว่าด้วยความร่วมมือ ทางวิชาการนะครับ ในโครงการสานพลังประชารัฐ อันนี้เป็นด้านการศึกษาพื้นฐานนะครับขั้นพื้นฐานและก็การพัฒนาผู้นำหรือจะใช้ว่าเป็น Connext ED นะครับวันนี้ก็เป็นการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างสถาบันอุดมศึกษานะครับกับบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ ผมต้องเรียนว่าผมเพิ่งเข้ามาทำงานในกระทรวงศึกษาได้ไม่นานนะครับ ไม่ถึง1เดือนดีนะครับที่มาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาเนี่ยแต่ว่าผมเองมีโอกาสอยู่ในวงการการศึกษามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับแล้วก็เคยเป็นคณบดีที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาผมคิดว่าก็มีความรู้เรื่องการศึกษาอยู่พอสมควรนะครับ ท่านรัฐมนตรีก็ชวนมาช่วยงานนะครับก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีคงจะเหมือนพวกท่าน ที่คิดว่าเรามีโอกาสที่จะทำอะไรให้ประเทศ ตอบแทนประเทศเราก็ยินดีทำเต็มที่นะครับ ประชารัฐก็เป็นหนึ่งในโครงการตัวอย่างซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านจะเห็นความร่วมมืออย่างจริงจังนะครับทำงานกันอย่างแนบแน่นกลมกลืนกันเป็นเนื้อเดียวนะครับระหว่างภาครัฐ นะครับภาคเอกชนนะครับ ภาควิชาการภาคประชาสังคมและก็ประชาชนนะครับ เราเองมีบทเรียนของการพัฒนาประเทศค่อนข้างเยอะนะครับ การศึกษาก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนซึ่งผมคิดว่าเราคงจะต้องเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเยอะนะครับการปฏิรูปการศึกษาก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลพูดกันเกือบทุกชุดนะครับผมต้องเรียนอย่างนั้นนะครับ แล้วเราก็มาถึงวันนี้ที่เรายังเห็นปัญหาของการศึกษาอยู่นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องที่รัฐบาลชุดนี้จะต้องทำเรื่องปฏิรูปการศึกษานะครับเราเองก็มีโครงการหลายอย่างแต่ประชารัฐเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นนิมิตหมาย สำคัญที่ผมเรียนว่าสำคัญเพราะว่าสมัยก่อนเราทำงานเนี่ยเรา มีช่องว่างของการพัฒนาเยอะ ภาครัฐก็ไปทางนะครับภาคเอกชนก็ไปทาง นะฮะภาคชุมชนหรือสังคมก็ไปอีกทางนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มทำงานจะใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับแต่ความใกล้ชิดก็ยังมีช่องว่างอยู่ เวลาเราเข้าไปสัมผัสแต่ละภาคเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็มีแนวคิดบริบท หรือบางทีเป็น mindset ซึ่งแตกต่างกันนะครับประชารัฐเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่อยากจะเห็นความร่วมมือซึ่งเราคิดไปในทางเดียวกัน แปลว่าเรามาร่วมกันคิดตั้งแต่ต้นนะครับเรากำหนดทิศทางซึ่งทุกส่วน เห็นว่าอันนี้เป็นทิศทางที่เราจะเดินไปด้วยกันนะครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งเป็นคนไปบอกว่าควรจะทำเรื่องนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือทำตามผมว่านั้นคงไม่ใช่ประชารัฐนะครับอันนี้ผมก็เป็นมิติใหม่แล้วเราก็เห็นศักยภาพของภาคประชาชนภาคเอกชนแล้วก็ ภาคประชาสังคมนะครับ เราเห็นศักยภาพผมคิดว่าเมื่อก่อนเรามองว่าทำอะไรในภาครัฐควรจะเป็นผู้นำนะแล้วก็มักจะบอกให้คนอื่นทำตามผมคิดว่าเราหมดยุคนั้นแล้วนะผมต้องบอกคุณถาปนะนะครับแต่ท่านจริงๆมันหมดยุคแล้วนะครับ มันหมดยุคทุกคนมีผมเข้าใจเรามีจุดเด่นและจุดด้อยในตัวเองทุกภาคส่วนนะครับภาครัฐก็มีภาคเอกชนก็มีนะครับถ้าเรามาช่วยกันเราก็จะเสริมจุดเด่น แล้วก็ ลบจุดด้อยของแต่ละภาคลงนะครับเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศที่ผมคิดว่ามีความหมายมากมีความสำคัญมากนะครับ เรามีภาษิตฝรั่งนะผมก็ชอบเรา go alone เนี่ย go fast นะ อยากทำอะไรทำเองหมดนะครับไปเร็วมากเลยแต่ go together เนี่ย go far นะครับ เราอาจจะไปช้าหน่อยในช่วงแรกที่ทำความเข้าใจกันแต่เราจะไปได้ไกลแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ไปได้อย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมยินดีมากนะครับ สำหรับเรื่องปฏิรูปการศึกษา แม้แต่ในการศึกษาเองเราก็มีช่องว่างเชื่อไหมครับ โรงเรียน ประถมกับโรงเรียนมัธยมก็มีช่องว่างเกิดขึ้น โรงเรียนมัธยมกับอุดมศึกษาก็มีช่องว่างเกิดขึ้นนะครับ โครงการนี้จะเป็นการลดช่องว่างแหละครับเพราะเราจะเอาการพัฒนาที่โรงเรียนเป็นศูนย์กลาง เอาเด็กเป็นศูนย์กลางนะครับโดยที่โรงเรียนร่วมมือด้วย ครูอาจารย์ของมหาลัยจะลงไปช่วยกันนะครับ เราเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะเป็นพี่ช่วยน้องนะครับเพราะเรามีความพร้อมในเชิงด้านวิชาการมากกว่า แต่ขณะเดียวกันโรงเรียนเขาก็มีศักยภาพของเขาเองในหลายๆด้านนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ต่างหากที่ทำให้มันลดช่องว่างทางการศึกษามากเราจะเห็นการพัฒนาซึ่งต่อเนื่องตั้งแต่ปฐมวัย ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะครับจนกระทั่งมาถึงระดับโรงเรียนประถมมัธยมแล้วก็ต่อไปอุดมศึกษาจนกระทั่งจบไปมีงานทำนะครับ ท่านอาจจะตกใจที่บอกว่าตอนนี้เรามีบัณฑิตซึ่งจบการศึกษาอุดมศึกษาจำนวนหนึ่งซึ่ง ว่างงานอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเรามี ตำแหน่งงานใน ตลาดแรงงานซึ่งว่างอยู่เช่นกัน เป็นเรื่องน่าแปลกแปลว่ามันเกิด mismatch ของการพัฒนาจริงๆนะครับผมว่าประชารัฐเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งเราทำกับโรงเรียนอาจจะไม่เห็นภาพของอาชีพโดยตรงแต่ว่าลงทุนการศึกษากับเด็กประถมวัยเนี่ยผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดลงกับเด็กนักเรียนก็จะคุ้มค่าเพราะเขาจะเป็นทรัพยากรของประเทศในระยะยาวนะครับ เราเองก็มีความหวังว่าถ้าเราได้ร่วมกันทำประชารัฐสานพลังเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ อันนี้ให้สำเร็จก็จะเป็นตัวอย่างของการพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแสดงเห็นว่าทุกภาคส่วนมีความสำคัญทั้งสิ้น ไม่มีใครซึ่งสำคัญกว่าใครนะครับทุกภาคส่วนมีจุดเด่นและจุดด้อยทั้งสิ้นถ้ามาทำงานเราก็คงจะประสบความสำเร็จจริงๆนะครับอันนี้เป็นโมเดลซึ่ง ท่านนายกรัฐมนตรีผมต้องเรียนว่าท่านให้ความสำคัญมาก ท่านอธิบดีท่านบอกว่าท่านต้องรายงานเรื่องประชารัฐเนี่ยทุกเดือนนะครับ เพราะท่านนายกให้ความสำคัญว่าติดตามทุกสิ่งว่าสำเร็จไปแค่ไหนมีอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับผมว่าอันนี้ต่างหากซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การเรียนการสอนสำหรับเด็กก็จะมีความสำคัญมากท่านอาจารย์ที่อยู่มหาลัยอาจจะผมว่าท่านมีลูกหลานท่านก็จะเห็นนะอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดนะครับ ถ้าเราได้ให้เขา มีความคิดที่เริ่ม สร้างสรรค์นะครับ อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ มากกว่าที่เขาจะจำเอาอย่างเดียวนะครับให้เขารู้จักคิดให้เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนะครับประสบการณ์จากภาครัฐจากกรมพัฒนาชุมชนประสบการณ์จากภาคเอกชนซึ่งเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จถ้าเราไป ให้เขาได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองนะครับอันนี้ต่างหากที่จะทำให้เขา มันเป็นเหมือน inspiration มากแรงบันดาลใจเขาจะจำไปตลอดชีวิตนะครับผมสอนนักเรียนแพทย์ผมพูดบ่อยครับผมไม่ได้อยากจะได้คนซึ่งท่องจำแล้วได้คะแนนดีนะ ผมจะคนซึ่งเวลาผมเข้าไปในห้องประชุมห้องเลคเชอร์แล้วเขายกมือถามคำถามผมบ่อยๆผมเองก็ไม่รู้หมดผมว่าเราคิดแบบเดียวกันนะครับนั่นแปลว่าเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้เช่นกันความร่วมมือระหว่างภาครัฐจะเป็นโรงเรียนกับอุดมศึกษา ผมคิดว่าจะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นว่าใครให้หรือใครรับแต่ฝ่ายเดียว ภาคเอกชนหรือภาคสังคมก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ ร่วมกันนะครับและเราคงจะมีโอกาสที่จะลดปัญหาของประเทศในระยะยาวจริงๆนะครับผมฟังโครงการจะเป็นเรื่องของท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน นะฮะโครงการของคุณถาปนะนะครับหรือทางดรการนิมานะครับเรื่องทรูที่จะทำเรื่องทำมาค้าขายจนไปถึงเรื่องของจูเนียร์โอท็อปมันเป็นรูปแบบที่จะกระตุ้นให้เขารู้จักเรียนรู้ นะครับถ้าเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นผมคิดว่าสังคมในอนาคตเขาเอาตัวรอดแน่ ประเทศชาติรอดแน่เพราะผมกำลังจะบอกว่าสังคมโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลง เร็วมากนะครับเราต้องสอนเด็กเราให้เขาพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเราพร้อมมันจะกลายเป็นโอกาส หรือความท้าทาย แต่ถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยมันเป็นภาวะคุกคามเรามากเลยนะครับ การปฏิรูปการศึกษาที่ผ่านมาทุกท่านคงทราบนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของเราก็ยังมีปัญหาเยอะนะครับผมคิดว่าพวกเราคงมีหน้าที่ที่จะช่วยกันจริงๆไม่ใช่เฉพาะส่วนที่อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะครับ หัวใจสำคัญของ กระทรวงศึกษาเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เราได้น้อมนำแนวพระราชดำริ นะครับของพระบาทสมเด็จของพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับและก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์นะครับปรินทรเทพยวรางกูล นะครับท่านเคยพระราชทานมีพระราชกระแสไว้ว่านะครับ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนในสองด้านนะครับ ส่งเสริมให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้อง นะครับและการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานชีวิตนะครับ หรืออุปนิสัยที่มั่นคงเข้มแข็งนะครับ รวมถึงการสร้างบุคลิกและอุปนิสัยที่ดีงามนะครับผมก็มั่นใจว่าเรากำลังจะเตรียมเด็กของเราให้เป็นเด็กซึ่ง มีความรู้ รู้ลึกรู้รอบนะครับ แล้วก็เป็นคนดีของสังคม ผมเชื่อว่ามันผนวกในการจัดการของโครงการอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเราคงไม่ต้องการคนเก่งอย่างเดียวนะครับเราต้องการคนดีและคนเก่งนะครับผมก็มีความหวังว่าโครงการประชารัฐสานพลังประชารัฐนี่จะเป็นตัวอย่างที่ของการสร้างเยาวชนของประเทศนะครับให้เป็นคนดีและคนเก่งอันนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประเทศเรานะครับ เพื่อจะบรรลุยุทธศาสตร์ของชาตินะครับ แล้วก็เพื่อให้ประเทศเรามีความเจริญก้าวหน้า และที่สำคัญคือเพื่อจะสร้างสังคม ที่คนไทยมีความสุข มีความ เสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำและมีความเป็นธรรมนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ